Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ iBuddyPhone วันนี้ในหมวดช้อปปิ้งจะมาแนะนำสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเป็นไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย นั่นก็คือ ASIATIQUE เดอะริเวอร์ฟรอนท์ทั้งที่เพิ่งจะเปิดตัวมาได้ไม่นาน แต่ ASIATIQUE เดอะริเวอร์ฟรอนท์ก็จะทวีความแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อาจเพราะด้วยรูปลักษณ์ที่ตอบโจทย์บวกกับบรรยากาศ และทัศนียภาพที่แปลกใหม่สวยงาม เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนท์จะประกอบไปด้วย 4 โซนหลักดังต่อไปนี้ค่ะ ย่านเจริญกรุงจะเป็นย่านของร้านขายของที่ระลึกมากมาย ย่านกลางเมืองจะเป็นโซนของลานเบียร์และลานทำกิจกรรมกลางแจ้ง ย่านโรงงานจะมีร้านค้าแฟชั่นสุดฮิตกว่า 500 ร้านค้า ย่านริมน้ำจะเป็นโซนของร้านอาหารนานาชาติในบรรยากาศแบบพาโนรามา วันนี้ iBuddyPhone จะมาแนะนำการเดินทางไปเอเชียทีคโดยทางเรือ ซึ่งสามารถขึ้นเรือจากท่าเรือสะพานตากสินไปยังเอเชียทีคได้เลยค่ะ เอเชียทีคความสุขเหนือกาลเวลา ลองตามทีมงานไปชมภาพสวยๆกันนะคะ วันนี้ iBuddyPhone ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.